ผักแก้วผักเพื่อมันน่ะเก็บมาไว้เจ้าของกลับ
โอเค
มาเขามากินของน้ำหมู
ใบมะกรูด
นี่ได้กินหนังมากกุ้ง
เอาหัวออกกินหญ้าจักหน่อยก็กินของหัว
บ่ทันได้เอามาผีอยู่ได้นั่นคันออกเอามันออกมันนี่โตนมันเลยมา น้ำตาไหลเสียงเสียงอยู่อันเอาออกนม
ออกจั่งใด
หลายมือเลย2-3 มือแล้ว
ควายมากินหญ้าเบิดแล้ว
กล้วยไม้ที่อยู่นี่
ควายขวบมานำ
โอ้ย
เฮ็ดหลายหมดเลยหญ้า
ไรมันแม่นหยัง
น้ำบกเบิดแล้ว
ที่ได้ไปอันมันเขียนนั่นน่ะเขาก็ว่าเอเล่มาอยู่
แค่ปลา
มันแพ้ป่า ที่เรียกว่าเบิ่งอารมณ์นั่นมันแพ้บ่กุ้งตัวจุ่มจุ่มอยู่นะว่าเอเล่อยู่นะ
ใบมะกรูด ลงไปเลย
เดี๋ยว
เอาไปว่ากูสิว่าไปเอาหญ้าอ่อนเดี๋ยวนี้มันหญ้ามันแก่ เบิดแล้วเด้ของกูเบิดแล้ว
หอม โอ้ย
หญ้าอ่อน
หัวมันไปก่อน
ปูนมันไปไงบ่ผมต้องนอน มันไปง่ายเสีย
โอ้ยนี่เขาเรื่องหู ต่างได้
ยังง่ายมีดเดียว
นี่ซื้อใส่หมด
เอาบ่ผักแพ้ว
เอามาผักเพี้ยวน่ะสุดยอดเด้อ
ยาสมุนไพร เอาไปปลูกผิวคาตะไคร้
ลงไปหอม ผักชีค่อยใส่ ชีผักชี เกลือ มะนาวมะนาว โอ้ยบักนาวคือบ่มีน้ำแท้น่ะ
เอาไปเรื่องเหลืองบ่
บ่แล้ว
อุ้ยเขียวๆมันมีน้ำอยู่บ่ทันแก่ ไว้รถก่อนเนี่ย
ผงนัว
ตอนนี้ยัง
ไปหลายกุ้งหลาย
ตอนนี้ยังนี่มันก็มาตอบด้วยนี่
พริก ป่นโอ้ยสายเราบ่ค่อยได้ยินดอก
มันเอาหมวกอีหมูอัดหู
พริกป่นฮะมันเผ็ดก็ใส่หลาย
เขาเอาอาบน้ำมาแต่แล้วเลย
มันหลายเด้กุ้ง เอาลงไป
มือ
โอ้ยหอม
เห็น
ข้าวคั่วข้าวคั่ว
เขาว่าให้น้ำเจียว
ใส่ข้าวคั่ว
เดี๋ยวอาบน้ำไป
น้ำปลา ใส่เกลือแล้ว
มันหนยินได้บ่หามันสิ ได้ ตัวในไผตัวนี้ ตัวในไผ จักโล
โอ้โหคนงานเราไปได้เงิน
ยังก็เอาเยี่ยมแล้วบ่เห็นเด้ รู้แปลว่าเพิ่นแบ่ง ขออนุญาตเอา
มะนาว
ขออนุญาตได้อยู่เด้
ได้พ่อค้าขายเนาะพวกส่งของกินเขาก็ให้ส่งคือเก่า
ขออนุญาตเข้าไป
เอาบัดนี้
ตัดไปย่ำขึ้นหายย่ำขึ้นครับ
บ่อยเขาเด้
บ่ร้อยเอ็ดเขาปิดเลยยามเว็น
ร้อยเอ็ดเขาไว้เขาเด้ยังว่าเขาบ่ให้เขา มันไปเฮ็ดเลี้ยงก็ยังให้เขา ที่เขาไปด้านๆเขาไว้เขาเด้ ได้กินข้าวไปพุ่นเนาะ
ผู้ใด
เขาได้กินแล้วล่ะเขา
โอ้ยกินไปแล้ว
กินกับหยังก็ได้ เนาะ
ต้มกุ้ง
สร้างมันสร้างบ่
ชามใหญ่พู้น อันนี้สิใส่อันนี้
อันนี้ไหม
เป็นตาบ่เผ็ดแถมกุ้งหลาย
ซิมมึงเนี่ยล่ะบ่เผ็ดบ่น่ากินเด้ โอ้น่ากินจังเลย หอมหอม ออกมาแล้วก็มาใส่มีด โอ้ยขามันเคียดแห้งแท้นี่แม่
โอ้ เป็ดตัวน่ะ ข้าวคั่วจักหน่อยก่อน หน้าวันสิบ่ส้ม
มันก็วุ่นวายอยู่นี่บ่แม่นบ่
ข้าวคั่วจักหน่อยมันเขียนๆมัน
โอ้เราใช้เงินก็ได้เด้
น้ำปลาจักหน่อยก่อนนัวๆเนาะ จืดหลายก็สิบ่แซ่บ
แม่เฮ็ด
มีบ่มีเอียงกับบักนั่นนอนนอนบ่โอ้กับบักกันเอ็มบ่
บ่มีเด้
ฮะ
อีแอวอีไหมย่างมาอีพึ่งผู้ใดผู้หนึ่ง
มีพึ่งอันนี้ผู้หนึ่ง
ลาบกุ้ง
มีแต่ไทเฮียนกับพ่อแล้วเด้ล่ะหาแต่เอาอย่างคนมา
พอแล้ว
อีพึ่งน่ะมันก็บ่ได้ฟ้าวเขาก็
เอา
อืม
ไปเนาะ
ไปบายพุ่นเนาะ
เอาเพียงไปเนาะ
หาแต่เอาคนมามันเสียเงินให้ เฮียนของสิตายแล้ว
หลายอยู่ว่าติ
ยายกินเฮิมปูบ่กุ้งบ่
กิน
บ่มีเวลากินหรอก
กินข้าว กินข้าวบ่เกินกัน
กินเล่นกันยังสิกินได้
ไปนั่งกินตัวเนาะ
เอาเมียกินในบ้านบ่ แซ่บบ่แซ่บก็กินโลด
โอ้ย บ่เฮ็ดเลย
โอ้หอมแรง
คิด จะคิดว่าสิเฮ็ด
กินข้าวแล้วบ่ไปอั่น เล่นไห้ติยาย
ผักเพียว
เอาห้องกราบน้ำเด้อ
ผักแพรว
อิหยังก็ตัว
อันนี้ผักอิหยังนี่ ผักอิหยังแม่เนี่ย
โอ้ยขาเคล็ด
อันพักอัน
ผักอิหยังก่อน
พักหยังก็อัน
ผักเม็กติโอ้บ่แม่นผักกระโดนโอ้บ่แม่น ผักอิหยังก่อนนะผักติ้วติ
เออ
ผักติ้ว ผักกะอึด
มานำเด้อ
นี่นะนี่ ลาบกุ้ง
เรียนบ่ติ
ได้กินข้าวไป
ลาบกุ้งลาบกุ้ง
กินข้าว เอาแล้วมาได้แล้วกินข้าวแล้ว
คนบ่เป็น
ไปไว้อยู่บ่
บ่พออยู่ เที่ยงบ่ายพุ่นล่ะ
บ่ได้ไปแล้วอยู่บ่
ว่าสิย่างมาเอายังลืมเด้อบัดนี้ โอ้มีด
เอาหนึ่งปลาย่างไว้อยู่ไส
ในตู้ผู้ใด
เจ้าไว้ใส่เสร็จจังวางซั่น
อืม
เจ้าเป็นผู้ไว้เนาะ
ลาบกุ้งโอ้ แซ่บคัก